Who is that girl? Let's go inside. Hey!
นี่มันอะไรกันคะ มากระชากแขนฉันทำไม
เธอเป็นใคร มาเดินตัดหน้าฉันได้ยังไง ไม่เห็นหรือไงว่าฉันเดินอยู่
ขอโทษค่ะ แต่ทางก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนี่คะ แบ่งกันเดินก็ได้
No way พนักงานโกอินเตอร์อย่างฉัน ไม่เดินร่วมกับพนักงานกระจอกไร้เกรดอย่างเธอหรอก
พี่ออยคะ อย่าไปถือสายยายลูกหมูมันเลยค่ะ
เอ๊ะ ไอ้แล้วยายนี่เป็นใคร ทำไมฉันไม่คุ้นหน้า
She is พนักงานใหม่ค่ะ เพิ่งมาทำงานเมื่อวาน
นี่ เธอเป็นพนักงานใหม่ก็รู้เอาไว้เลยนะ ว่าฉันเป็นพนักงานลูกรักของคุณออม เล่นกับใครก็ได้ แต่อย่ามาเล่นกับฉัน
Wait for me มาดามออย
โหย ขอบคุณนะคะป้า อาหารพวกนี้ฟรีจริงๆเหรอคะ
ใช่จ้ะเป็นสวัสดิการของบริษัท คุณออมเขาตั้งนโยบายไว้ช่วยพนักงานนะจ๊ะ แต่ป้าก็ไม่รู้นะว่าเจ้าของใหม่เขาจะเก็บนโยบายนี้ไว้หรือเปล่า
เก็บสิคะ
หนูรู้ได้ยังไงล่ะลูก
ก็หนูเนี่ยแหละ เจ้าของคนใหม่ที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์
จริงเหรอคะ ป้าขอโทษนะคะ ป้าไม่รู้ ป้าคิดว่าหนูเป็นพนักงานใหม่
ไม่เป็นไรค่ะป้า ไม่ต้องขอโทษหนูหรอก ขอโทษหนูเรื่องอะไร พอดีหนูคุยกับคุณออมว่า อยากมาดูพฤติกรรมของพนักงานในบริษัทก่อนที่จะดำรงตำแหน่งนะคะ เพราะถ้าเรามาแบบเปิดเผยตัวตน เราก็จะไม่เห็นเนื้อแท้ของคนค่ะ
อืม จริงๆป้าก็อยู่ที่นี่มานานแล้ว พนักงานทุกคนนิสัยน่ารักเป็นกันเองดีจ้ะ โดยเฉพาะหนูออย คนนั้นน่ะ ขยันใฝ่รู้ทำงานเก่งมาก จนคุณออมส่งไปดูงานต่างประเทศเลยจ้ะ
อ๋อ เหรอคะ
ฮัลโหลป้าแม่ครัว วันนี้มีอะไรกินบ้างนะ พอดีพี่ออยเขาหิวแล้ว
หนูออย กลับมาแล้วเหรอลูก
อี ป้า Don't touch my hand ตอนนี้ฉันไม่ใช่ออยคนเดิมแล้วนะป้า New Oil you know
เออหนูออยเขาพูดว่าอะไรเหรอจ๊ะ
โอ้ยป้า เด็กใหม่มันฟังไม่ออกหรอกภาษาต่างประเทศน่ะ มันซื่อบื้อ
Oops เสียใจด้วยนะเธอ ที่อยากเป็นแบบฉันแต่ไม่มีโอกาสได้เป็นน่ะ Being a star is not that easy.
ฉันไม่อยากเป็นแบบคุณหรอกค่ะ เพราะคุณทั้งนิสัยแย่ การกระทำแย่ แถมวาจาแย่อีกต่างหาก
พี่ออยคะ ลูกหมูมันปีนเกลียว
นี่เธอ ว่าฉันเหรอ พนักงานเกรดต่ำอย่างเธอไม่มีสิทธิ์มาว่าฉัน
ออยไอ้ใจเย็นๆก่อนลูกแม่หนูคนนี้เขาเป็น
เป็นอะไรป้า
คงจะเป็นพวกใหม่ป้าสินะ ก็ดีเหมือนกัน ป้าจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกับหนู และหนูก็ไม่อยากลดตัวลงไปเกลือกกลัวกับแม่ครัวอย่างป้าแล้วอะ
ออยหนูรู้ไหมว่าหนูเปลี่ยนไปแค่ไหน
ขอบคุณสำหรับค่าคอร์สเรียนภาษานะคะป้าจุ๋ม หนูเงินเดือนชนเดือน ถ้าไม่ได้ป้าช่วยหนูต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ Thank you so much.
Thank you so much แปลว่าอะไรหนูออย
ก็แปลว่าขอบคุณมากๆค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกลูกหนูเป็นคนเก่ง ป้าไม่เสียดายเลยถ้าเงินที่ป้าให้มันสามารถพัฒนาตัวหนูได้ จำคำป้าไว้นะ ได้ดีแล้วอย่าลืมตัวอย่าหลงตนชีวิตมันมีขึ้นมันก็มีลงได้ ป้าหวังว่าหนูจะประสบความสำเร็จนะลูก
ขอบคุณค่ะป้า หนูจะไม่ลืมบุญคุณป้าเลยค่ะ โอ้ my god สมัยนี้เขายังล้ำเลิกบุญคุณกันอยู่อีกเหรอ
หนูออยป้าไม่คิดเลยนะว่าหนูจะเป็นคนทำตัวเป็นวัวลืมตีนแบบนี้
ป้าจุ๋มกล้าว่าฉันเหรอ
Get off ไม่ ฉันบอกให้หยุดไง
โอ๊ย ไอซ์ help me!
ปล่อยสิลูกหมู
พวกคุณนี่มันกริยาต่ำทรามที่สุด ออกไปจากที่นี่เลยนะ
พวกฉันไม่ไป แกจะทำไม แกมีสิทธิ์อะไรมาไล่พวกฉันฮะ
I'm more professional than you and have more experience. If boss have to choose, she will choose me.
อ่ะงง งงละสิว่าพี่ออยพูดอะไร
I understand what you have said. I am your boss.
หรือว่าคุณคือคนที่มาเทคโอเวอร์ต่อจากคุณออม
ใช่จ้ะป้ารู้มานานแล้วหนูเล่นผิดคนแล้วล่ะ
ฉันไม่เชื่อ
งั้นดูนี่นะคะ คุณออมคะ บอกคนในบริษัทคุณออมหน่อยสิคะ ว่าฉันเป็นใคร
คุณลูกหมูเป็นคนมาเทคโอเวอร์ต่อจากบริษัทออมไหมคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรค่ะคุณออม งั้นแค่นี้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกหมู
ออยขอโทษค่ะ ออยสำนึกผิดแล้วค่ะ ป้าจุ๋มช่วยออยด้วยนะคะ ออยเป็นเด็กดีของป้าจุ๋มไงคะ
จริงครับจริงครับช่วยพวกผมด้วยนะครับป้า
มันสายไปแล้วล่ะป้าจะบอกอะไรให้นะเมื่อได้ดีอย่าลืมตัวอย่าหลงตนว่าตัวเองเก่งหรือดีที่สุดชีวิตมีขึ้นได้ก็มีลงได้เหมือนกัน
เชิญค่ะ เชิญพวกคุณสองคนออกไปจากบริษัทได้แล้ว Get out!
โอ้ my god ไปก็ได้ค่ะ กะจะเฉิดฉายซะหน่อย แบบนี้ประวัติฉันก็เสียแล้วนะสิ
หมดกันพี่ออยเราโดนสังคมประณามแน่
อ่านเนื้อทองเงินสองแสนที่หนูขอย่าไว้ย่าไปกดให้แล้วลูก
ขอบคุณมากนะคะคุณย่า คุณย่าเนี่ยน่ารักที่สุดในโลกเลยค่ะ
จ้า
ดีจริงๆเลยนะคะ ที่เรามีกันอยู่แค่นี้
ใช่ลูกเราอยู่บนบัลลังก์เงินบัลลังก์ทองมีพร้อมทุกอย่างมีแต่คนอิจฉา
เนี่ยแหละค่ะคุณย่า วาสนาคนเรามันไม่เท่ากัน
ขอโทษนะคะ มีใครอยู่ไหมคะ
เอ๊ะใครมาน่ะลูก
ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณย่า เราลุกไปดูกันดีกว่าค่ะ
ใครอะเชิญเข้ามาได้เลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เธอเป็นใครอ่ะ แล้วมาที่บ้านฉันมีธุระอะไร
มาขายประกันเหรอ หรือว่ามาขอรับบริจาค
ไม่ใช่ค่ะ หนูชื่อฝน เป็นลูกของแม่แก้ว เป็นหลานของคุณย่าจุ๋มค่ะ ดีใจที่ได้เจอกันนะคะคุณย่า
ลูกยายแก้วงั้นเหรอ
แก้วคือใครเหรอคะคุณย่า คุณย่ารู้จักด้วยเหรอคะ
ยายแก้วคือลูกสะใภ้เก่าของย่า นี่แม่เธอเลิกกับลูกฉันไปตั้งแต่ยังตั้งท้อง เธอยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ
ค่ะคุณย่า พวกเราไปใช้ชีวิตกันอยู่ที่หนองชะอมค่ะ แต่วันนี้หนูจะมาขอความเมตตาอาศัยอยู่กับคุณย่าค่ะ
อะไรนะ เธอจะมาอยู่ในบ้านหลังนี้ ในฐานะอะไรไม่ทราบ
ก็ฐานะหลานไงคะ ลุงที่เลี้ยงหนูมาบอกว่าหนูมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ค่ะ
ได้ ฉันให้เธออยู่ก็ได้ แต่เธอจะอยู่ไหวแน่นะ
ไหวสิคะคุณย่า หนูกินง่ายอยู่ง่าย ไม่เรื่องมากแน่นอนค่ะ ถ้าคุณย่ามีอะไรให้หนูช่วยบอกได้เลยนะคะ หนูพร้อมช่วยทุกอย่างเลยค่ะ
คุณย่า มันกำลังจะทำให้เรามีภาระเพิ่มนะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกลูก แต่อีกแค่เด็กกาฝากคนหนึ่งย่าเลี้ยงได้อยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะคุณย่า
ถูให้สะอาดสะอาดสิ มีเรี่ยวแรงถูแค่นี้เหรอ
มันก็สะอาดแล้วนี่คะคุณเนื้อทอง
ไม่สะอาด ถูให้มันแรงๆ ฉันว่าน้ำที่เธอถูเนี่ยมันน้อยไป
เอ่อคุณคุณจะทำอะไรอะคะ
ก็ช่วยเพิ่มน้ำให้ยังไงล่ะหืม
คุณทำแบบนี้ทำไมคะ
ก็ฉันอยากทำ เธอมีหน้าที่ทำความสะอาดก็ทำไป อย่าบ่นให้มาก เพราะถ้าเธอบ่น ฉันจะบอกคุณย่าให้ไล่เธอออกจากบ้านหลังนี้
เนื้อทอง
คะคุณย่า
เดี๋ยววันนี้เราไปทานข้าวข้างนอกบ้านกันนะลูก ย่าจองภัตตาคารหรูเอาไว้แล้ว
ดีเหมือนกันค่ะคุณย่า
โอเค
ฝนต้องไปด้วยไหมคะคุณย่า ถ้าไปฝนจะได้ไปเปลี่ยนชุดก่อนค่ะ
ไม่ต้อง เธอไม่ต้องอยากไปกับพวกฉันหรอก ฉันจะไปกับหลานฉันสองคน ส่วนเธอ ฉันเตรียมข้าวไว้ให้แล้ว อ่ะ กินซะนะจ๊ะ
คุณย่า
กินเสร็จแล้วก็ทำงานต่อ ยังเหลืองานอีกเพียบที่ยังรอเธออยู่
อ๋อผ้าฉันถ้าจะเอาไปซักก็ทำดีๆนะ เพราะว่าถ้าพังขึ้นมาเธอจะไม่มีปัญญารับผิดชอบ
ไปกันลูก ไปลันลากัน
ไปค่ะคุณย่า
หืมยายฝน หืมลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้อย่าอู้
คุณย่าคะ แต่ว่าฝนไม่สบายนะคะ
ไม่สบายก็ต้องทำงาน จะมาผ่านเงินคุณย่าเฉยๆไม่ได้
ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้
ไปทำงาน โอ๊ย โอ๊ย ทำให้หมดทุกอย่างให้เรียบร้อย
ถ้าพวกฉันลงมาดูแล้วไม่เรียบร้อยเธอโดนแน่
ไปค่ะคุณย่า
ไปลูก
ฉันต้องหนีออกจากที่นี่
เขาทำกับแกขนาดนี้เลยเหรอฝน พี่ไม่ยอม พี่จะไปเอาคืนให้หมด แกรอพี่อยู่ที่นี่นะ พี่จะเป็นคนไปทวงสิทธิ์ของพวกเราคืนเอง
ค่ะ พี่ฟ้า
หายหัวไปไหนมา ฉันอุตส่าห์ไปเตรียมอุปกรณ์มาให้เธอทำต่อ มาทำหน้าที่ของเธอต่อเดี๋ยวนี้เลย
ทำอะไร
แกความจำเสื่อมเหรอ ก็ทำความสะอาด เป็นทาสของฉันกับคุณย่ายังไงล่ะ ไป ก้มลงไปถูพื้น
ฉันไม่ทำ เธอนั่นแหละที่ต้องเป็นคนทำ ถูให้สะอาด ถ้าไม่สะอาด ไม่ต้องเลิกถู
นี่มันอะไรกันเนี่ยเธอทำอะไรหลานฉัน
หนูก็ไม่ได้ทำอะไรนี่คะคุณย่า หนูก็แค่ให้เนื้อทองทำตัวให้มีประโยชน์บ้าง ไม่ใช่วันๆดีแต่แต่งหน้าสวย แต่จิตใจแย่
ยายฝนนี่แกกล้าเถียงฉันเหรอ
คุณย่าคะจัดการมาให้เนื้อทองหน่อยค่ะ
ได้สิลูก
ปล่อยฉันนะ
ไม่ปล่อย แกต้องโดนคุณย่า
ปากดีขอสักทีเถอะนะ
คุณย่าหนูเจ็บนะคะ
อย่าขอโทษลูก ยายฝนพรุ่งนี้แกต้องออกจากบ้านฉันไปแต่เช้าเลยนะฉันไม่มีหลานอย่างแก
คุณย่าคะพาเนื้อทองไปประคบหน่อยเถอะค่ะเดี๋ยวหน้าเนื้อทองบวม
โอ้ไปลูกไปถ้ายายฝนมันไม่หลบหนูก็ไม่ต้องมาเจ็บตัวแบบนี้ไปลูกไป
ไปค่ะคุณย่า
มันต้องมีสิ
เอาไป หมดเวลาของแกแล้ว
ยายฝน แกรีบออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ แกกลับบ้านนอกไปเลี้ยงควายเลยไป
หนูไม่ไปค่ะคุณย่า เพราะว่าหนูรู้แล้วว่าบ้านหลังนี้เป็นของใคร
จะของใครได้ ก็ของฉันไงล่ะ
ไม่ใช่หรอกค่ะคุณย่า คุณย่าเลิกโมเมได้แล้ว โฉนดที่ดินของบ้านหลังนี้ระบุไว้ชัดเจนว่าเป็นบ้านของยายของหนู ไม่ใช่ของคุณย่าค่ะ
นี่แก เอาโฉนดของคนอื่นมาแบบนี้เขาเรียกว่าขโมยนะ เอามาคืนคุณย่า
ไม่ต้องคืนหรอกค่ะ เพราะถ้าเจ้าของตัวจริงเป็นคนถือโฉนดเขาไม่ได้เรียกว่าขโมยค่ะ
หนูฟ้าไม่ใช่ฝนนะคะคุณย่า
นี่มันอะไรกันเนี่ย
พวกเธอเป็นฝาแฝดกันจริงๆเหรอ
ก็จริงไงคะฝาแฝด
อ้อแล้วก็ไม่ใช่แค่บ้านหลังนี้นะคะที่เป็นของหนู แต่ทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดก็เป็นของพวกเราค่ะ
ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะพวกหนูคือทายาทตัวจริงตามกฎหมายค่ะ
แบบนี้เราก็ไม่เหลืออะไรเลยสิคะคุณย่า
ย่าไม่ยอมยังไงพวกเธอก็จะมาแย่งของของฉันไปไม่ได้นะ
ได้สิคะคุณย่า ตอนนี้ทนายของพวกหนูกำลังดำเนินเรื่องให้อยู่ค่ะ
ฉันจะไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วเหรอเนี่ย
ไม่ต้องกลัวนะคะคุณย่า ถึงคุณย่าจะไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วแต่พวกหนูก็ยังจะให้เงินคุณย่าค่ะ
ใช่ค่ะเพราะคุณย่าก็ยังเป็นคุณย่าของหนูอยู่วันยังค่ำ
คุณย่าคะเราจะเอายังไงกันดีคะ
ส่วนเธอเนื้อทอง ออกไปแต่ตัวนะห้ามเอาอะไรไปสักอย่างแล้วก็ไปหางานทำซะ
หนูจะบอกอะไรให้นะคะ อะไรที่ไม่ใช่ของตัวเองอย่าโลภเอามาเป็นของตน
เพราะถ้าเราเอามาแบบผิดๆยังไงก็ต้องสูญเสียมันไปอยู่ดีค่ะ
ไปลูกไปเก็บข้าวของ
ไปค่ะคุณย่า
ไม่น่าเล
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก